เมื่อกี้ยกครับ เมื่อกี้ไวไปเอาใหม่ น้องคนนี้ขออีกรอบนึง มาเขายังเหงื่อไม่ออกไง1 ยก 3 นาทีครับ เริ่มครับ
ไม่มีใครสู้หรอกพี่
มึงเป็นนักมวยเฮีย
ไม่ถ้ามวยไทยอะโดนเตะทีอ่ะ
สวย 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 แบกน้ำหนักด้วยแบกส่วนสูงด้วยเอาหน่อย
คอยการอยู่ไหม กลัวโดน
เขาไม่ให้มันเข้าต่อย
โอ้ไม่เป็นไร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 
เอาเลย2 นาทีกว่า
เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย ใจเย็นใจเย็นเดินหน้าก่อนกลางก่อนกลางก่อนกลางกลางกลาง
ต่อต่อ
ต่อต่อ
2 นาทีสุดท้ายครับ มวยดีนะ
เรียเป็นมวยอะไรจัด
มาถ้ามีฟันยางลง
เฮ้ยมามามาข้างหน้าข้างหน้า ได้ป่ะได้ป่ะ
ชนหมัดนะครับชนหมัดเลย
เป็นมวยมันอยู่แล้ว
เอาดิ อีกนาทีครึ่งอีกนาทีครึ่ง
ว่าเราเต็มใส่เต็มเลยแรกพี่เป็นมวย
อะไรนะ
ใส่เต็มเลย
ใส่เต็มเลยพี่เขาเป็นมวยอยู่
เอาเลยนาทีครึ่ง
มึงต้องกลัวแล้ว
เดินหน่อยดิ เล่นเล่นล่างเล่นบน เล่นล่างเล่นบน
พี่มีมวยไทยป่ะพี่
เดินหน่อยเดินหน่อย
1 นาทีสุดท้ายครับ1 นาทีสุดท้ายครับ
หมัดไม่ไหว เข้ามาแขนไม่มี
เป๋สัตว์ไปไกลตีนนี่
เฮ้ยเป๋
ดึงมัน
เดี๋ยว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 
เฮ้ยหมาจะกัดหมาจะกัด หมาจะกัด
ไปไป
เหลือครึ่งนาทีแล้วครับ
เดี๋ยวมอเข้าไปในร้านเนี่ย
ไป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 
ท้าย
โคตรปวดเลย
เอา30 วิสุดท้าย
เข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวมันชนเขา10 วิสุดท้ายครับ10 วิสุดท้ายครับ ยกแล้ว6 5 4 3 2 1หยุดครับหยุดครับ กอดกันหน่อยโอ้โห
โดน